ทำไมตูคิดสั้นอย่างนี้วะ <laughs> รู้สึกคิดสั้นมาก นี่เรามาเล่นเกมนี้ทำไม มาเล่นทำไม มาเล่นทำไม เฮ้ยคิดสั้นมากค่ะ อะไรวะเนี่ย คิดสั้นมากตอนนี้ คืออยากเล่นน่ะ แต่ถามว่าดูคนอื่นเล่นไหมยัง ดูแล้ว โหดร้าย รู้สึกโหดร้ายมาก คือคิดสั้นอยากจะเล่น อยากจะเล่นเกมผีไง แต่รู้นะ เองตัวเองกลัวผีมากเลยอะใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็อ่านเลยค่ะ พอดีก็แต่ไม่รู้เรื่อง อุ้ยมือสั่น มือสั่นเลย ฮะ ทุกคนหายไปไหนกันหมดอะ แผล เออ อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ไม่แน่ใจ เออ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังสวดภาวนา อะไรสักอย่างอะ เขียน ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ค่ะ ที่อ่านไม่ออกอย่างเงี้ยเนี่ย เออ เกิด เออ เขาบอกว่าอะไรสักอย่าง เสียงดังมาจากข้างล่างเหรอ ฮะ เงิบ อะไร ฮ่า อยากจะเล่นมากค่ะ บอกตามตรง เซฟต่อ ต้องบอกตามตรงเลยว่าอยากจะเล่น เล่นมากถึงมากที่สุด ประตูล็อก ในคำในตำนานเลยเนี่ย มีอะไรให้ทำบ้างไหม อ้าย คือไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งอะ ให้อะไร มีของอะไรไหม ไม่มีฮะ เราก็ต้อง ดูดูไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ตุ๊กตา ฮะ มี มีอะไรสักอย่างด้วยฮะ เก็บมาเถอะ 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 อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด โอ้โห จบแล้วจบเลยนะ คือไม่ไหวแล้ว กลัวจะช็อกตายซะก่อนนะฮะ โอ้โห ห้องน้ำ มันต้องเป็นที่ที่อะไรสักอย่างแน่นอน ที่ที่คนเรา เอ่อ ทำการจุดๆๆ ถุย เดี๋ยวเรา เราเล่นอะไรอยู่เนี่ย โอเค กลับ กลับ กลับนะคะ ก็อาคาตะก็เล่นใน iPad นะคะ ฮ่าย คือทำไม แบบรู้สึกว่าเอ แล้วเขา กลับเลย อะไรวะเนี่ย ฮะ เออ อะไรอยู่ด้านบนอะ เออ รู้สึกว่าไฟมันร้อนมากเลย อ่านไม่ออกแล้ว พยายาม พยายามอ่านอยู่นะ คือก็รู้ รู้ แค่รู้ รู้ศัพท์เป็นบางคำค่ะ จริงๆนะ การรู้ศัพท์เป็นบางคำนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรอะ กระดาษ <laughs> ศัพท์นี่มัน ไม่คุ้นน่าจะเลย เออ มีอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครอ่านออกก็อ่านเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอแบบแถๆไปเลยก็อยากเล่นนะ อยากเล่นด้วย อยากแคสด้วย แต่มันไม่ออกค่ะ คนแปลไม่มีนะฮะ ก็ปล่อยเข้าไป ก็เล่นที่เรารอดแล้วกันนะ มีอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้ เออ ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ชื่อว่าอะไรสักอย่างนะ อายุสิบสอง อายุสิบห้าเนี่ย สิบห้าคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายุสิบห้า นี่คิดถูก คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย อายุสิบสองใช่ไหม สิบสองใช่ป่าวะ ใช่ไหมเนี่ย โอเคค่ะ ก็ จะเห็นได้ว่าอาคาตานี่ดูสปอยมาเรียบร้อยแล้ว ก็แต่ไม่รู้นะจำ แต่มันก็จำไม่ได้อะดูมาตั้งเออกี่นาทีแล้วเนี่ย ลืมแล้ว โอเค เอ่อ ตะเกียงไฟนะฮะ ก็จุด ชึบ เรียบร้อย น่ากลัว เอ่อ รู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องมองฉันอยู่ เออ จ้องมองจริงๆฮะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เอ่อ ขวดไวน์ใช่ปะวะ แถมมาค่ะ โอเค กดใช้ของ สว่างแล้วเฮ้ หลอนมากเลยอะ ดูรูปดิ ฉันรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องมองฉันอยู่ใช่แล้ว เราจะเข้าไปใกล้ๆรูปนะ นั่นไง นั่นไง ชัดเลย หลอนอะ แม่ง คิดสั้นแล้ว หลอน หลอนที่สุดเลย หลอนมาก โอเค เราก็ อืม ทำอะไรสักอย่างกับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วกันนะ โอเค ที่นี่คงไม่มีอะไรใช่ไหม นอกจากเนี้ย ไม่รู้ดิ ลืมไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเปล่า ไม่มี หนังสือเยอะแยะไปหมดเลย ฮะ อะ อะไร มองหน้าแล้วสิ ทำไม เออ มองมุมนี้มันน่ากลัวกว่ามุมด้านข้างเนี่ย มุมด้านหลังนี่พอกันเลยค่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะ ชึบชึบชึบ อื้อหือ ภาพน่ากลัวมาก อย่ามองเราเลย เราไม่มีอะไรให้มองหรอกนะจ๊ะ โอเค ฉัน ก็ขอบคุณนะ เออ มันรู้สึกดีมากขึ้นเลย รู้สึกเหมือนจะได้รับ key หยิบกุญแจคนเออ key นี่กุญแจใช่ปะหลอนในตรงมันมองเราเนี่ยแหละค่ะ เฮ้ย อย่ามองนะ อย่ามอง จูเซฟ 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 อืมนึกถึงจูเซฟเลย จะตะโกนทำไมเนี่ย รู้อยู่หรอกมันไม่มีอะไรแต่มันแบบหลอนอะ save จ้ะ save จ้ะ save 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 แล้วจ้า save แล้ว ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมาวะ ลืมหมดแล้วค่ะ อืม ไขได้ไหมเนี่ย อืม ได้ด้วย ลืมหมดแล้วจริงๆ ไม่มีอะไร อ่ะ เอามี เฮ้ย ถูกเฉย ชิบหายละ นี่เราคงไม่ได้หาเรื่องใส่ตัวเองใช่หรือไม่จ๊ะซาร่า ขนลุก ขนลุกเลย ได้เลยไม่ขนลุกอ่ะ โอ้ย ใครทำหน้าแดงหกเนี่ย ศิลปะไปหมดเลย save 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 เล่นมากี่นาที ข้าสาบานได้ ข้าจะไม่อยากยุ่ง ข้าจะไม่ยุ่งกับมัน ข้าได้กุญแจอะไรมาวะ ได้กุญแจอะไรมาเนี่ย เราเข้าห้องนี้ได้ปะเนี่ย ก็ลองใช้สุ่มๆเลยกันนะคะ ไม่ได้ค่ะ โอเค จะกลับห้องของเราเอง อู้ ส่องกระจกหน่อยนะ เอ๊ะ โอ้โห หน้าตาเรานี่ถึงขั้นแบบกระมองแล้วกระจกแตกเลยเหรอ อือหือ โลลี่เธอเป็นคนหน้าตายังไงกันแน่จ๊ะ เรานี่มองเลย อุ้ยมือชา มือชา มือสั่นเลยตอนนี้วันนี้ไม่ร้อนอะ มือชาแบบ อะไรอ่ะ เออ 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 นี่ห้องเก็บของนี่ลืมลืมลืม เออ ตอนเตอ ตอนเธอเดินทำหน้าดูทำหน้า ดูเธอทำหน้า เออ หน้าเธอมันหลอนกว่าเมื่อกี้เองนะ จริงๆนะจ๊ะโลลี่จ๋า ช่วย ดูไปหน้าของเธอด้วย ทำหน้าเงือบ อืม อะไรสักอย่างนะคะ มัน ใช่ป่าวะ เราลองใช้ก่อนแล้วกัน ได้ด้วย ทำหน้าแล้วเงิบ <gasps> ลืม save ค่ะ กลับไป save ก่อนได้ไง กลับไป save ก่อนนะ เจอห้องนี้จำได้เลยขึ้นใจเลย อืม กลับปั๊บ กลับเลยค่ะ กลับแป๊บ ขอทำใจสามวินะจ๊ะ รับรองไม่มี part ต่อไป เดี๋ยวชกตายกันก่อนพอดี ไม่ ไม่มี ไม่มีแน่นอน ตายแล้วตายเลย โอเคนะจ๊ะ ตายแล้วตายเลยนะจ๊ะ ตายแล้วตายเลยแล้วนะ ร้องไห้ นี่มันอะไรกันเนี่ย อืม ข้างนอกนี่ไม่มีอะไรให้มองเลยค่ะ เอ่อ อ่า มองใต้โต๊ะเออ มองไหม เออ มี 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 มีกุญแจอยู่ในอะไรสักอย่างอยู่ ในตาเนี่ยนะ ในตา เฮ้ย กะโหลก กะโหลก เออ เออ กะโหลก เออ เอามาไหม โอเค ก็ต้องเอามาสิครับ ชิบหายแล้วครับ ตรงเลยจ้ะ โลลี่ แล้วว่ามองหน้าเธออีกดีกว่าเลย แล้วมันไปใส่ไหนต่อเนี่ย หลอนลืมไปหมดแล้ว กุญแจห้องอะไร ห้องอะไร ห้องอะไร ทำหน้ายังมิน กลับค่ะ รู้เลย ซึ้งถึงพระธรรม สวัสดีล่าล่าก่อนเกมนี้ ไม่เล่นแล้ว ไม่ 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 ไม่เล่นค่ะ ไม่ ลาก่อน ลาก่อน ฉันจะลบเกม ฉันจะลบเกม ใช่แล้ว ฉันจะลบเกม เออ ลบเลย ลบเลย แบบนี้มันต้องลบเลย ซึ้งเลยอะ ลบเลยค่ะ ลบเลย ลบเลย โอ้โห โคตรหลอน เออ อยู่ไหนวะเนี่ย เออ เกมเนี่ย ลบเลยค่ะ ลบเลยค่ะ ไม่ยุ่งแล้ว งอน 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 เกมโคตรทำร้ายเลย ฝนก็ตกด้วย ฟีลลิ่งไม่ค่อยได้อารมณ์เลย ได้อารมณ์เกินไปก็ไม่ดีนี่ฮะ โอเค โอเค อืม หลอนดีจบข่าว โหดร้าย ก็ชอบอยู่นะ แต่ว่า เขาไม่ถูกกับเรื่องนี้จริงๆ ก็โดน <sighs> ตัวนี้มันมาจากไหนวะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วค่ะ ใครใครอยากเล่นก็จะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะ โอเค บาย